สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะพามาเยี่ยมชมนะครับโรงหล่อพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าแนะนำตัวหน่อยครับผม
ค่ะ ชื่อเปียทิพย์จันอ่อนนะคะ โรงหล่อพระเรซินไฟเบอร์ค่ะ
ครับพิกัดที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
พิกัดที่นี่อยู่บ้านหนองผักแว่นค่ะ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
นี่ครับวันนี้ผมมาจองพระนะครับก็เผื่อมีนะครับท่านใดนะครับที่สนใจสนใจจะสั่งหล่อพระสั่งจองพระหรืออยากได้พระพุทธรูปองค์เล็กองค์ใหญ่มีหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าให้แนะนำนะครับว่ามีอะไรที่ไหนบ้างที่นี่ครับผม
ค่ะ ที่นี่ก็จะมีพระแก้วมรกตนะคะ อันนี้งานรอพ่นค่ะ จะเป็นสีแบบนี้ค่ะ พระแก้วมรกตหน้าตัก ยี่สิบ นิ้วค่ะ
องค์นี้ยี่สิบนิ้วนะครับ
ฤดูร้อนค่ะ ปางนี้
อย่างองค์ที่เราเห็นตอนนี้นะครับ มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ ถ้าอย่างองค์ขนาดนี้ประมาณเท่าไหร่ครับเริ่มต้นเท่าไหร่
อ่ะองค์นี้ องค์นี้ สองพันห้าร้อยค่ะ
สองพันห้า
ค่ะ
ครับ องค์นี้คือถ้าใครสนใจสามารถที่จะส่งได้ไหมครับ
ส่งได้ค่ะ
อ๋อจัดส่งได้ก็ค่าส่งต่างหากใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมก็สนใจโทรสอบถามได้นะครับ อย่างองค์เล็กนี้แหละครับผม
องค์เล็กก็พระหน้าตัก พระชินราชหน้าตัก ห้า นิ้วค่ะ
พระชินราชหน้าตัก
ค่ะ
ห้านิ้ว ตอนนี้กำลังรอเสร็จใหม่ๆเนาะ
ค่ะ หล่อเสร็จยังไม่ได้ขัดแต่งค่ะ
อ๋อตอนนี้คือยังไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่งรอเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นนะครับผม
ได้ค่ะ
ถือว่าเป็นโรงหล่อที่ใหญ่เหมือนกันนะครับ อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมนะครับ
นี้เป็นปางสะดุ้งมารหน้าตัก สิบห้า นิ้วค่ะ
หน้าตักสิบห้านิ้วนะครับ
เพิ่งถอดแบบออกมาเลย
อ๋อนะที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้คือเพิ่งถอดแบบนะครับยังไม่ได้แต่งยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผมยังไม่ได้ขัดนะครับ
ยังไม่ได้ขัดแต่ง
องค์นี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับเสร็จแล้วครับ
องค์นี้ สามพันห้าร้อย ค่ะ
สามพันห้าร้อยนะครับผมนะครับสามารถจัดส่งได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่ก็จะเป็นแบบนะครับการหล่อที่นี่เป็นการหล่อแบบไหนครับ เป็นแบบไฟเบอร์หรือแบบไหนครับ
เป็นแบบไฟเบอร์ค่ะเรซินไฟเบอร์ค่ะ
อ๋อแบบไฟเบอร์ เรซินไฟเบอร์นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับผมพาไปหน่อยครับ
ค่ะ
วันนี้เราเดินทางมาตั้งไกลครับจากสุรินทร์มาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใครสนใจที่จะสั่งจองนะครับ มาได้นะครับท่านผู้ชมครับ มาติดต่อได้ทางเพจนะครับ ชื่อเพจอะไรครับผม
เพจโรงหล่อพระแม่บุญเลี้ยงค่ะ
โอเคนะครับ อย่างที่เห็นนับงานขนาดนี้คือ
หน้าตักสาม สามสิบนิ้วค่ะ สะดุ้งมารค่ะ
สะดุ้งมารสามสิบนิ้ว
ค่ะ
นะครับผม องค์นี้ราคาเท่าไหร่ครับ
องค์นี้ราคา หมื่นสองพัน ค่ะ
หมื่นสองนะครับ
ค่ะ
อืมนี่ครับ ตอนนี้คือเตรียมกำลังจะส่งเนาะ
ค่ะเตรียมจัดส่งค่ะ
ซีลไว้นะครับ ครับผม นี่ครับก็จะมีพระแก้วนะครับ พระแก้วนะครับ มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
พระแก้วหน้าตักห้านิ้วองค์ละร้อยร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ
ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ หน้าตักห้านิ้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อืม นี่ครับ จัดส่งได้เหมือนกัน
จะส่งค่ะ
โอ้นี่ครับท่านผู้ชมครับเอาไปก็ลุ้นเลขนะครับ มีเลขด้วยครับ มีเลขให้ลุ้นด้วยนะครับผม
นี้รอกล่องค่ะ
อ๋อ รอกล่อง ครับ นี่ครับ มีหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ อย่างองค์นี้แหละครับ มีเท่าไหร่บ้าง
องค์นี้หน้าตักสี่สิบนิ้วค่ะ พระแก้วมรกตฤดูหนาว
พระแก้วมรกตฤดูหนาว หน้าตัก สี่สิบนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ ก็จะเป็นแบบอยู่บนบนฐานฐานนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อฐานฐานข้างหน้านี่ใช่ไหมครับ อืม องค์นี้เท่าไหร่ครับ
องค์นี้สามหมื่นห้าค่ะ
สามหมื่นห้าพันนะครับผม
ค่ะ
อันนี้คือราคาจากโรงงานเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ลองติดต่อมาได้ครับไปดูองค์ต่อไปครับผม
ค่ะ
ครับ องค์ไหนต่อ
มีหน้าตักสามสิบนิ้วด้วยกันค่ะ
สามสิบนิ้ว
นี่ค่ะ
นี่ครับผมสามสิบนิ้วประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้สต็อกไว้ สามสิบนิ้วหนึ่งหมื่นแปดพันค่ะ
หมื่นแปดพันรวมฐานนี้ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
หมื่นแปดพันบาทนะครับ ความสูงก็เท่ากับตัวเราเลยเท่าคนเลยเนาะ
ความสูง ความสูงอันนี้ประมาณร้อยหกสิบค่ะ
ร้อยหกสิบเมตรนะครับ
ฤดูร้อน ฤดูร้อนก็ร้อยแปดสิบค่ะ
อืม เนี่ยท่านผู้ชมครับ เป็นโรงงานที่รับหล่อนะครับ ไปดูฝั่งโน้นเลยครับผม
ฝั่งโน้นจะเป็นพระศิวลีค่ะ
พระศรีวลีนะครับ
ค่ะ
นะครับ องค์นี้ทำเสร็จยังครับผม พระศรีวลีทำเสร็จยัง
เสร็จแล้วค่ะ รอแห้งแล้วก็จะห่อซีลพลาสติกคลุมฝุ่นไว้ค่ะ
อ๋อ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชม องค์นี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
องค์นี้จัดจัดโปรโมชั่นลดเหลือ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ค่ะ ปกติ
อืม
สองหมื่นห้าพัน ค่ะ
นี่ครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับผม นี่ฮะ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างที่ทำนะครับ พระแก้วมรกตก็มีนะครับ
<laughs>
มี นางกวัก
นางกวักพระนาคปกค่ะ
หลายอย่างเลย นะครับ สนใจก็มาดูได้เลยครับ มาเลือกมาชมได้เลยครับผม เราจะเห็นลังนะครับ ลังในการจัดส่งนะครับ
ลังกล่อง <laughs>
นี่ครับ วันนี้ผมก็มาถึงโรงงานนะครับ มาถึงโรงงานที่ทำการหล่อนะครับท่านผู้ชม นะครับ
นี้พระแก้วฤดูฝนค่ะ หน้าตักสามสิบนิ้วค่ะ ราคาเท่ากันค่ะ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
หมื่นแปดพันบาทนะครับ ในการสำหรับคนที่สนใจนะครับ คือต้องสั่งจองไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ จะไม่มีผลิตไว้ก่อนเนาะ
แต่ อะไรนะคะ
จะไม่มีผลิตไว้ก่อนเนาะ ก็คือต้องต้องสั่ง
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้มีค่ะ สามฤดูเลยค่ะ สต็อกไว้เลย
อ๋อมีสต็อกไว้อยู่
ค่ะ
นะครับ ก็สนใจลองโทรสอบถามได้นะครับ ติดต่อทางเพจได้
เดี๋ยวไปดูข้างในอีกนิดนึงค่ะ ตรงนี้เป็นที่จัดเก็บค่ะ ที่ผลิตเสร็จแล้ว
มาดูครับ
เป็นสต็อกนิดนึง ค่ะ จะเป็นหน้าตักสามสิบ สี่สิบยี่สิบค่ะ
อืม นี่ครับ มีหน้าตักสามสิบสี่สิบนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็มีหลายแบบนะครับ ก็ลองมา เลือกได้นะครับ ลองมาทักมาถามได้ครับท่านผู้ชม นะครับ เป็นนี่เป็นพระแก้วมรกตใช่ไหม
ใช่ค่ะ พระแก้วมรกต
แต่เป็นองค์สี
พระจักรพรรดิสีแดงค่ะหน้าตักสามสิบสีแดงค่ะ
อ๋อสีแดง อืม ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
หนึ่งหมื่นแปดพันค่ะหน้าตักสามสิบนิ้ว
หมื่นแปดพัน รวมฐานเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ ฐานจะอยู่ด้านนอกค่ะ
อ๋อครับแล้วองค์พระแก้วตรงนี้ล่ะ
องค์พระแก้วหน้าตักยี่สิบราคาจัดโปรลดเหลือ เก้าพัน บาทค่ะ
เก้าพันบาทนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ ลองทักมาครับมีหลายแบบเลยครับผมลองมาเลือกได้ครับ นี่ครับลองมาเลือกได้นะครับผมสนใจนะครับติดต่อได้ทางไหนได้บ้างครับขอที่อยู่
ที่อยู่
ขอเบอร์โทรเพจ
เบอร์โทรนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า ค่ะ หรือ เฟซบุ๊ก เปียทิพย์จันอ่อนรับหล่อพระทุกชนิดค่ะ หรือในแฟนเพจนะคะ โรงหล่อพระแม่บุญเลี้ยงค่ะ ไทยรุ่งเรืองค่ะ
โอเคก็วันนี้ก็ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ